คำที่เราใช้ในการวินิจฉัยสมัยนี้เขาเรียก NSSI ย่อมาจาก Non Suicidal Self Injury ก็คือการทำร้ายตัวเองที่ไม่ได้มีวัตถุประสงค์เพื่อจะฆ่าตัวตาย แล้วทำไปทำไมใช่ไหมทำไปทำไมคือ ถ้า คิดแบบคนไม่ได้ทำก็โอ้มันไม่ค่อย make sense เจ็บทำทำไมอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ make sense สำหรับคนทำที่เขาศึกษาวิจัยอะไรคนที่ทำเนี่ยก็คือมันเหมือนมีความ ทุกข์ความเจ็บปวด ความอัดแน่นอะไรอยู่ข้างในที่มันเป็นปัญหาทางอารมณ์ที่มันเยอะมากๆเยอะมากๆมากๆแล้วมันไม่มีทางออกการ กรีดการทำร้ายตัวเองเนี่ยมันเหมือนพอทำแล้วมัน release ไอ้ความทุกข์ข้างในใจออกไป physical pain เนี่ยมันทำให้ emotional pain มันได้ release ออกไปแล้วมันก็เลย work สำหรับคนที่ทำเขาเนื่องจากว่าเขายังไม่รู้ว่าเอ้ยมันมีวิธีอื่นที่มันอาจจะช่วยเขาได้แล้วมันก็เจอในเด็กวัยรุ่นเยอะ นะเพราะว่าเด็กวัยรุ่นก็อาจจะ ยังไม่ได้มีทักษะไม่ได้มีความรู้ไม่ได้มี skill อะไรที่แบบเราจะรับมือกับอารมณ์ที่มันเยอะๆได้ยังไงแล้วเด็กวัยรุ่นเองเนี่ย ก็อารมณ์เยอะอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นช่วงวัยที่แบบสมองส่วนอารมณ์มันทำงานเยอะ ในขณะที่สมองส่วนคิดเป็นเหตุเป็นผลอะไรมันยังไล่ตามหลังมายังพัฒนาไม่ทัน มันก็เลยเจอว่าโอ้เด็กวัยรุ่นก็จะมีการทำร้ายตัวเองอะไรนี้เยอะ